สวัสดีครับนานาคนวันนี้เราก็มาออกหมายตกปลาครับ ตกปลา อันนี้เราก็ลงไปแล้วครับนี่ ได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับ เราใช้อาหารเก่าเราอยู่นะครับ อาหารที่เหลือ ไออาทิตย์ที่แล้วเนาะคนที่เรามาตกเนาะ นี่คืออาหารเก่าที่เราเหลือเนาะ เราก็ยังไม่ได้ผสมใหม่เนาะนะคนเนาะ นี่อาหารเก่าเรา เด็ดเราก็ลงไปนะครับนี่ เราก็ลงไปทิ้งไว้ก่อนเราจะเก็บของอะไรมาก็ได้มาแต้มหนึ่งสวยๆอยู่ครับนาคน นี่ก็เป็นหมายเดิมเรานี่แหละครับ หมายเดิมหมายเก่าเราเนาะ ไม่รู้จะเข้าดีหรือเปล่าว่า ดูร่องรอยแล้วมันมีคนมาหาปลากันเยอะครับนี่ช่วงคืนน่าจะหาปลามี หลงเหลือร่องรอยอยู่ กี้ก็ยืนดูบนสะพานก็มีปลาล่องกันเยอะอยู่ไม่รู้ปลาจะเข้าของเราหรือเปล่า น้ำไหลแรงครับน้ำไหลแรง น้ำก็ไหลแรงครับวันนี้ ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าไหมวันนี้ อืมเอา ยังไงก็ รอลุ้นกันครับลุ้นกัน ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับนะคน ไม่รู้ปลาจะเข้าหรือเปล่า ลุ้นกันครับสูตรเราใช้ก็สูตรเดิมครับ ลำระเบิดกับสูตรสองคนชอบเยอะแล้วก็ใส่ไฮเกตเข้าไปด้วยนะครับเนาะนะคนเนาะ ไม่รู้จะ work หรือเปล่าวันนี้ ปลาจะเข้าดีหรือเปล่า เอาลุ้นกันครับนะคน โอ้ยนะคนเหยื่อเก่าเราเหลือนี่ ไม่รู้จะทำงานหรือเปล่าลองลุ้นดูครับ ลองลุ้นดูเนาะนะคนเนาะ โอ้จะทำงานให้เราหรือเปล่าเหยื่อเราโอ้ย ขยับมุมกล้องแป๊บนึงนะคน อืม นี่ เราก็ลงไปสองคันละ จะทำงานหรือเปล่าถ้าไม่ทำงานเราคงได้ผสมใหม่เนาะนะคนเนาะ ลุ้นดูครับว่ามันจะทำงานหรือเปล่าเหยื่อเก่าเรา โอ้ย เราก็ไม่ได้มา หลายวันแล้วมาตกปลาหมายนี้ ลืมเหยื่อเราหมดหรือยังเนาะปลาเนาะปลาสงสัยจะลืมเหยื่อเราไปหมดแล้วนะคน โอ้ยน้ำไหลแรงนะวันนี้น้ำไหลแรงเนาะน้ำไหลแรง ก็พอมีอาการอยู่นะ ตึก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 อยู่ พอมีอาการอยู่ครับนะคน ก็ปลาตอดเล่นปลาเล็กหรือเปล่านะคน ปลาเล่นปลามาตอดเล่นเนาะ นี่พอมีอาการอยู่ครับ สายตึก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 อยู่เนาะนะคนแต่มันก็ตอดเหียบๆอืม กินไม่เต็มที่ เป็นปลาเล็กเลยปลาเล็กกวน วันนี้จะหมานหรือเปล่านะคนลุ้นกันให้กำลังใจกันครับเข้ามาชมมาลุ้นกัน ว่าจะหมานไหมวันนี้ปลาจะกินจัดไหม จะกินจัดเหมือนทุกทีไหม มีปลาทูไหมมีปลาทูปลาทีไหมเนาะนะคน ลุ้นกันครับ นะนะคน ปลาก็ยังไม่ตึกไม่ตักกินไม่จัดเลยตอนนี้ เราคนก็กินก่อนครับ มากินข้าวครับนะคน ข้าวเหนียวหมูทอด ปลาก็ยังเงียบอยู่ครับนะครับ ปกติปลา หมายนี้จะกินจัดมากเลยนะ วันนี้เป็นอะไร มันเงียบเลย มันเป็นอาหารเก่าหรือเปล่าครับ อาหารเก่ามันเลยไม่กินหรือเปล่า อืม เราต้องผสมใหม่หรือเปล่า เราจะได้ผสมใหม่แน่เลยนะผม ปลาไม่เข้า ปกติเอาลงตอดเอาลงตอดอะไรครับ ในวันนี้ ทำไมเงียบจังเลย เงียบมากเลยนะครับผม มันจะได้ผสมอาหารใหม่แล้วผสมเหยื่อใหม่แล้ว เดี๋ยวตัวนี้ไม่กินแล้ว เงียบเลย อืม ไม่เป็นแต่ปฏิกิริยา พอมีอยู่ครับพอมีอยู่ มีตัวตอด ค้นหาบ่อยครับค้นหาบ่อย ผ่านเลยนิ่ง เราต้อง ไหว้เจ้าที่หรือเปล่านะคน โอ้ย เปิดไม่ออกอีก แต่จะได้ไหว้เจ้าที่แล้วนะคน มันหมาเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยมันไปเงินเบ็ด มันเงียบเป็นเป้ง เราก็ไหว้เจ้าที่ไปแล้ว ข้าวก็ให้เจ้าที่ไปแล้ว อันนี้เอ็มร้อยอีก ปลาจะเข้าหรือเปล่า ปลาไม่เข้าจริงๆ ปลาไม่เข้าจริงครับคงได้ผสมเหยื่อใหม่เนาะนะคน โอ้ยปลาไม่เข้าแล้ว เอานะคน ปลาไม่เข้าเลยเหยื่อเก่า เหยื่อเรามันค้างเก่าเนาะเราก็ผสมใหม่ครับ สูตรสองคนซอบเยอร์และไฮเกรดครับ แล้วก็ลำระเบิดของค่ายฟินฟ็อกเนาะนะคนนี้ลำระเบิดของค่ายฟินฟ็อก สูตรเดิมเรานี่แหละนะคน ผสมใหม่ผสมใหม่ครับ ปลาไม่เข้าเลย เงียบกิ๊บเลยนะคน หมายนี้ปลาเคยเข้าดีนะ เราก็เลยต้องผสมใหม่เลย ไม่ได้เลยปลาไม่เข้าเลย ปกตินี่เอาลงนี่ตอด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 เลย ปลาไม่เข้าเหยื่อเลย เราผสมใหม่แล้วไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าปลา รอลุ้นรอชมกันครับนะคน พอนะคนคันนั้นย่อนละย่อนละย่อนละ ย่อนละเริ่มมีตอนแล้ว ย่อนเลยสายย่อนเลยครับนะ โดนหรือเปล่า โอ้ยไม่โดน สายย่อนย่อนยังไม่โดนอีกนะคน ดูดิ จะอะไรขนาดนั้นเนาะนะคน เดี๋ยวเราเอาตัวใหม่เลยเราผสมใหม่แล้ว เอาตัวใหม่ลง จะได้ลุ้นไหม ปลาจะกินดีไหม ถ้าตัวใหม่ลงไปปลากินดีก็แปลว่า เหยื่อเราเหยื่อเก่ามันไม่เข้าครับ เงียบเลย นานทีตอด เราก็ต้องผสมใหม่เลยครับนะคน ไม่งั้นไม่ได้ปลาแน่ เมื่อกี้ ดึงจนสายหย่อน แต่ไม่ติดครับ ไม่เป็นไรครับ มีเวลาเยอะวันนี้ ประมาณบ่ายสอง ประมาณบ่ายสองครับหาคนเอาตัวใหม่ลงจะได้ลุ้นเปล่า เปลี่ยนเหยื่อใหม่ให้หมดเลยนะคนเนาะ จะได้ลุ้นหรือเปล่า ลุ้นกันครับจะได้ตัวไหมวันนี้ จะเข้าไหม ผสมใหม่แล้ว จะเข้าหรือเปล่า หืม กัน ถ้าเข้าเหยื่อตัวใหม่ก็แปลว่าเหยื่อเรามัน เหยื่อค้างเก่าแล้วมันไม่กินมันไม่เข้า เราต้อง ปกติมันจะกินจัดมากเลยครับหมายนี้ กินจัดมาก แต่วันนี้ทำไมมันเงียบๆ เข้าหรือเปล่า จะเป็นที่เหยื่อหรือจะเป็นที่อะไร หรือปลามันไม่กินเบ็ดวันนี้ ลุ้นกันครับนะคน ลุ้นไปด้วยกันครับ เฮ้ยนะคน ผสมเหยื่อใหม่ลงไปก็ยังเงียบอยู่ครับ วันนี้ปลาน่าจะไม่ค่อยกินเบ็ดครับน่าจะกินเบ็ดยากครับวันนี้ ผสมเหยื่อใหม่ลงไปแล้วก็ยังเงียบอยู่ครับ โอ้ยอะไรเนี่ย วันนี้จะได้ปลาไหม จะมีปลาเข้าไหมวันนี้ตายหาแล้ว จะเหี่ยวหรือจะได้กินปลาเนาะนะคนวันนี้โอ้โห มันเป็นเส้นนี้เนาะเป็นทรงนี้เนาะพี่น้องคือเงียบๆเนาะปกติไม้นี่มัน เอาดีดีได้ปลา ปลากินดีดีเด้ถิ่มลงไปมันก็ดึงหลดตอด ตึกตึกตักตักหลด แต่มือนี่คือเงียบใช่ไหม เงียบคักอีหลีพี่น้อง เงียบจนเหงาหงอยเลย โอ้ยสิรับนี่นี่นั่ง โอ้ยเงียบเลย บ่ตึกบ่ตักเลยพี่น้องเอ้ย บ่มี แบบให้ได้รุ่นได้อิหยังเลย นั่งก็นั่งเงียบไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยตาย เอาชมบรรยากาศครับมาหาปลา พอได้ พักผ่อน พักผ่อนเอาบรรยากาศเนาะหน้าฝนเนาะเอาบรรยากาศดีกว่า พักผ่อนร่างกาย ยกย่อหลายก็เมื่อย อืมปลาคือบ่เข้าเลยพี่น้อง ปลามันลอยบ่ มันบ่กินเบ็ด เงียบกริบเลยหน้าฝนตรงนี้ โอ้ตึกบ่ตักเลยบ่คือแต่เก่าเลย มาแต่ละเที่ยนี่บ่เคยผิดหวังนะหมายนี่ ดึงดีขนาดตึกตึกตึกตักตึกตักตักโลด โอ้ ตรงนี้พี่น้องนั่งเงียบอยู่ มื้อใดปลาบ่เข้าก็บ่เข้าอีหลีตัวนี้ เหยื่อก็ใช้สูตรเดิมเนี่ยพี่น้องก็ว่า เหยื่อเก่าบ่กินก็ผสมใหม่แล้วก็ยัง เงียบคือเก่าอยู่ คือกันคือกันปลาบ่เข้าแน่นอนมื้อนี้ ปลาบ่ค่อยกินเบ็ดแล้วพี่น้อง แล้วก็มีหลังนั่น อันนั้นคันนั่นตอดตึกๆอยู่นั่นนะ มีอยู่คันเดียวคันนี้เงียบอยู่ เอาใส่สองคันพี่น้องนี่นั่น คันนั่นตอดอยู่พี่น้อง ปลาจะเข้าก็บ่เข้าเนาะ บรรยากาศ เงียบเหงาโอ้ น้อง เงียบเล่นซื่อๆตอดตึกตึกตักตักหน่อยๆจัก เฮ็ดหยังจักแม่นลมจักแม่นปลาตอดหรอกพี่น้อง แม่นลมคือแม่นปลาตอดบัดนี้ จักลมจักปลาตอด <laughs> ร้อนแล้วพี่น้อง ร้อนก็ขวางแล้วร้อนก็ขวางแล้ว โอ้ย เหยื่อตัวใดก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ มันลมมันปลาตอดก็บ่รู้เลยพี่น้องเนาะ อืม มื้อนี้ปลาบ่เข้าคันบ่เข้าเหยื่อเลยพี่น้องบ่เข้าเบ็ดเลย เอ้า นี่ก็สิ ให้นายชมบรรยากาศละบรรยากาศตกปลาหมายเก่าเฮาหมายหมานเฮาแต่ว่ามื้อนี้คือบ่หมานคือเก่าแล้ว ห เอา จังไดก็ เอาไว้ส่งผลงานตอนท้ายเนาะนะคน ว่าเฮาสิแห้วหรือเฮาสิได้กินปลามื้อนี้ จะมีจักแต้ม พอให้น้าๆได้ เห็นกันบ่ สิได้กินแห้วหรือสิได้กินปลาเนาะ เอาไว้ส่งผลงานตอนแรกเลยเนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะน้าคนเนาะ เดี๋ยวเอาไว้รุ่นว่าเฮาจะมีแต้มบ่มีผลงานบ่ ตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เอา เอาแล้วนะคน ได้เวลากลับแล้ว เราก็ไปสรุปผลงานกันเลยเนาะน้าคนเนาะ นั้นก็กินแล้วปลากินแล้ว ปลาตอดแล้วไปสรุปผลงานกันเลยครับวันนี้ไม่ค่อยหมานเลยไปครับน้าคน เอ้ยไม่ค่อยหมานเลย หมายเก่าหมายเดิมเรา หมายเคยกินจัดก็ไม่หมานครับนะคน ไม่รู้จะทำไง เอาชมผลงานกันเลยครับ นี่ นี่เราก็ลง รอบสุดท้ายแล้วล่ะนะคน นี่ไงผลงานเรา ได้กี่แต้มนี่นะคนโอ้ขี้เหร่มากเลยวันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบตัวพอดีครับนะคน <laughs> โอ้ยแต่ปลาเล็กปลาน้อย ได้ตัวสวยอยู่สองตัวนี่นะคน เอาก็พอได้ครับนะคน หมายเก่าหมายเดิมเราหมายหมาน หมายสามแยกเรานี่แหละคลองสามแยกนี่นะคน เอาครับนะคน ผลงานเราก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม่หมานเท่าไหร่ปลาก็ไม่เข้าวันนี้ปลาไม่เข้าเลย ปลาไม่เข้าเลยครับนะคน ไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย